บางทีเราอ่ะชอบไปคิดว่าจะเอาเงินหมื่นมาจับเงินแสนภายในเดือนเดียวอ่ะคุณต้องไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Forex แล้วแหละเพราะมันจะได้แป๊บนึงแล้วมันก็จะมาดูดคุณไป200,000แต่ถ้าคุณตั้งเป้าอย่างนี้สิอย่างเงี้ยเป็นไปได้แล้วคุณทำมันฝึกวินัยฝึกฝีมือเนาะจุดคุณน่ะกำไรต่อจุดอะต่อวันคุณได้เหมือนเดิมแหละแต่หลอดคุณค่อยๆใหญ่ขึ้นตามพอร์ตอะเงินมันจะใหญ่ตาม คุณเทรดเริ่มต้นเนี่ยทำให้ได้ 5% ต่อเดือนเอาเงินเริ่มต้นแค่ 1,000 เหรียญก่อนแล้วคุณ run ไป1ปีพอร์ตคุณจะโตได้กำไร81เหรียญโหโคตรน้อยจังเลยจริงๆ 5% ต่อเดือนนี้ง่ายมากเลยนะคุณทำอาทิตย์ละ 1.25% ถ้าคุณได้วันละ100จุดทุกวันนะคุณได้แล้วนะ 5% ต่อเดือนอะหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำสม่ำเสมออย่างเงี้ยเงิน 1,000 เหรียญนะผ่านไป10ปีคุณทำอย่างงี้ทุกเดือนทุกเดือนคุณจะมี 300,000 เหรียญเงิน 30,000 เป็น1ล้านบาทว้าวว่ะเนี่ยคือความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นคุณไม่มีทางซื้อหุ้นเนี่ยคุณจะได้ปันผล 5% ต่อเดือน 60% ต่อปีแล้วนะไม่ได้แต่ Forex ทำให้คุณได้แต่ส่วนใหญ่ที่มันไม่ได้ตามเนี้ยเพราะว่าคุณได้เสียไงแต่เสียมากกว่าได้ 5% ต่อเดือนถ้าคุณทำได้แล้วนะคุณพัฒนาทำ 10% ต่อเดือน 10% ต่อเดือนก็คือวันละ 0.5% 20 วันเนาะคุณอาจจะต้องมีอัตราชนะ 200-300 จุดต่อวันเดี๋ยวเราจะมาดูพอร์ต MM กันเนาะเนี่ยเริ่มต้น 1,000 เหรียญ1ปีพอร์ตคุณจาก 1,000 เหรียญเป็น 2,853 เหรียญ คุณดู10ปีนะ10ปีคุณจะมีเงิน84ล้านเหรียญนะ84ล้านเหรียญเป็นเงินไทยเท่าไหร่ตอนนี้คุณประมาณ30ไหม 2,500 ล้านบาทแม่เจ้าเริ่มจาก 1,000 เหรียญเองแต่ปัญหาคือ 10% ต่อเดือนอะทำได้ทุกเดือนหรือเปล่า 10% เองนะคือบางทีเราอะชอบไปคิดว่าจะเอาเงินหมื่นมาจับเงินแสนภายในเดือนเดียวอะคุณต้องไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Forex แล้วแหละเพราะมันจะได้แป๊บนึงแล้วมันก็จะมาดูดคุณไป 200,000 แต่ถ้าคุณตั้งเป้าอย่างนี้สิอย่างเงี้ยเป็นไปได้แล้วคุณทำมันฝึกวินัยฝึกฝีมือเนาะจุดคุณน่ะกำไรต่อจุดอะต่อวันคุณได้เหมือนเดิมแหละแต่หลอดคุณค่อยๆใหญ่ขึ้นตามพอร์ตอะเงินมันจะใหญ่ตามคุณไม่ได้ทำอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลยนะแล้วคุณเริ่มจากเทรดหลอด 0.01 ใช่ไหมพอร์ตคุณใหญ่ขึ้นหลอดคุณจะเป็น 0.02 ทีนี้มันย่อมาอะไรคุณคุ้นเคยเพราะคุณฝึกมันมาแล้วไงแต่คุณเคยเทรด 0.01 โอ้ยเทรดถ้ากำไรดีจังเลยเติมพอร์ตไปเลย 10,000 เหรียญเทรดหลอด1เลยโอ้โหลงมาจุดเท่าเดิมแหละแต่ขาคุณสั่นปับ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 เพราะใจคุณไม่ได้ฝึกสำหรับดอดาว200เหรียญไงคุณเคยฝึกใจแค่ดอดาว 2-3 เหรียญไงมันคนละ feeling นะเขาถึงบอกว่าคนเทรดพอร์ตยิ่งใหญ่นะหลอดกับยิ่งเล็กเพราะว่าเงินเวลาเห็นมันบวกมันลบอ่ะมันไม่เท่าจุดเท่าเดิมเวลาพอร์ตคุณเล็กนึกออกปะถามโค้ชพอร์ต 50,000 เหรียญทำไมเทรดหลอด1อยู่เลยคุณเคยเจอตอนมันย่อ600เหรียญปะล่ะทนไหวปะล่ะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นคุณต้องฝึกค่ะไม่ต้องห่วงว่าเราจะต้องพอร์ตสวยหรูไปโชว์ใครไม่จำเป็นเรารู้ตัวเราเองดีว่าเราได้ไม่ได้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไฟล์ Excel เนี่ยคุณก็ใส่เลยว่าคุณต้องการกำไร ต่อเดือนเท่าไหร่ คุณดอทเริ่มต้นเท่าไหร่เนาะจริงๆทำเป็นไดอารี่เลยก็ได้นะเนี่ยสีเหลืองเนี่ยคือพอร์ตเริ่มต้นคุณเนาะกำไรต่อเดือนเท่าไหร่ อันนี้เป้าอันนี้ทำได้จริง คุณก็เปลี่ยนเป็นมกรากุมภาก็ได้แล้วคุณทำได้จริงเท่าไหร่ มันก็จะกระทบกับเป้าไปเรื่อยๆ คุณก็จะเห็นตัวเองว่าเออฉันทำตามเป้าฉันได้ฉันเสีย ถ้าไม่หลอกตัวเองเชื่อเหอะว่าคุณฝึกใหม่ๆอ่ะมีใครเทรด Forex กำไรเลยบ้าง อย่างน้อยต้องแตกมา3รอบนะโค้ชเนี่ยแตกมาแล้วเกิน3รอบถึงได้รู้ไงว่ามันไม่คุ้มเลยกับไออารมณ์จะเอาคืนเนี่ยพอวันนี้พอร์ตนิ่งแล้วเราก็อ๋อจะไม่ให้พอร์ตแตกมันง่ายนิดเดียวออกหลอด MM ซะตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ปรับดำผุดดำว่ายอยู่ Forex อยู่หลายปีจนเราเข้าใจว่าแก่นมันอยู่แค่นี้เอง จากนั้นพอร์ตไม่เคยแตกอีกเลยนะ ตอนนี้เจฟเบซอสมีเงิน 150 billion คุณดูนะ ถ้าคุณเริ่มจาก 1,000 เหรียญกำไร 10% เมื่อไหร่จะมีเงินเท่าเจฟเบซอสอันนี้ใช่ไหม150 พันล้านเหรียญแล้วเนี่ยใช้เวลา 17 ปี เริ่มจากเงิน 1,000 เหรียญกำไร 10% ต่อเดือน ทุกเดือนนะอันนี้ก็คือคุณสามารถเอาไปเขียนเปรียบเทียบได้ ช่องซ้ายก็คือแผนนะ ช่องถัดมานี่ก็คือคุณทำได้จริงไหมคุณก็กรอกตามจริงซื่อสัตย์กับตัวเองเนาะเราก็จะได้รู้ว่าเราทำได้ดีกว่าแผนทำได้ตรงตามแผนไหมเป็นการมอนิเตอร์เนาะบอกแล้วว่าเรียนกับ Genio 10% ทฤษฎี 90% คือคุณต้องไปปฏิบัติอะอยู่กับโค้ชเทรดง่ายทุกอย่างเลยมันโค้ชเข้าจังหวะสวยจังวะทำไมแบบเป๊ะได้ขนาดนี้ชั่วโมงฝึกของเราไม่เท่ากันอะถ้าคุณทำคุณก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันค่ะแค่ตอนเนี้ยคุณเพิ่งเริ่มไงโอเคคุณก็บันทึกตรงนี้นะแล้วก็อีกอย่างนึงอันนี้มีตารางสำหรับ MM Port นะคะคุณไปวางแผนได้เองแต่ว่าสามารถทนดอดาวเท่าไหร่หลอดเท่าไหร่คือบางทีการออกหลอดหลอดเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราไม่มีโอกาสแก้ตัวเนาะถ้าเกิดมันไหลหรือมันวิ่งผิดทางระยะก็คือกี่จุดล้างพอร์ตนะหมื่น 10,000 หรือ 40,000 20,000 มือใหม่แนะนำ 40,000 20,000 เนาะหรือแนะนำก็แสนไปเลยก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย 10,000 หาร 4 ตรงนี้มันจะเป็น 25,000 นะถ้าเป็นแท็ก scalping M5 เนี่ยก็จะหารหมื่นหาร4หรือหารหมื่นหาร5แล้วแต่คุณคุณก็เปลี่ยนตัวเลขคุณก็เปลี่ยนตัวเลขตัวนี้มันก็จะขยับคุณก็เพิ่มตัวนี้ไปเป็นออเดอร์ที่5เนาะอันนี้มันก็จะได้เป็น 0.02 เนี่ยรวมกันก็เป็น 0.1 เห็นไหมคุณก็ทยอยออกเต็มที่4ไม้5ไม้ไม่เกินนี้ละถ้ามันไม่ไปนะคุณก็ต้องทนถือระยะหรือคัดเนาะค่อยๆทยอยออกค่ะคุณเก่งขึ้นแล้วคุณให้ปรับเป็นหาร2หาร3หรือปรับไอ้ตัวเนี้ยเป็นระยะน้อยลงนะอันนี้เป็นไอเดียเนาะให้คุณไปหาสูตรของคุณว่าคุณคนย่อได้แค่ไหนแล้วก็ MM Port มาออกรวมกันต้องไม่เกินเท่านี้ 0.1 ใช่ไหมเสร็จแล้วต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ต่อวัน 0.5% ต่อวันก็ 10% ต่อเดือนนี่คือตามเป้า 10% ต่อเดือนอันนี้พอร์ตพันคุณต้องการ5เหรียญต่อวันคุณชนะ300จุดคุณได้ละ5เหรียญจากการออกหลอด 0.02 คุณก็รู้แล้วอ๋อฉันต้องการวันละ300จุดเพื่อได้ 10% ต่อเดือนถ้าคุณชนะดีกว่านั้นคุณทำได้500จุดต่อวันก็จะเป็น 20% ต่อเดือนได้ดูการพัฒนาอย่างเงี้ยแรกๆวางจุดก่อนไม่ต้องไปสนใจเรื่องเงินมากพอเวลาอัตราชนะคุณได้จุดคุณได้อัตราชนะคือพัฒนา10ไม้ได้5ไม้10ไม้ได้6ไม้10ไม้ได้7ไม้ค่อยๆพัฒนาพอคุณพัฒนาอัตราชนะได้พัฒนา ระยะถือแรกๆได้แค่100จุดหลังๆอ่าน TPSL ได้200-300จุดไอ้กำไรพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นตามอย่าไปหลงผิดว่าต้องหลอตใหญ่อย่างเดียวแล้วคุณจะได้ตังค์เยอะไม่ใช่นะไม่ใช่โอเคอันนี้ก็แบ่งปันนะคะ